Everybody put your hands.
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับนักเรียน วันนี้นะครับ วิชาดนตรีของครูบิ๊กเนี่ย เรามีการเรียนที่แปลกขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง วันนี้นะครับ คุณครูจะมาสอนให้นักเรียนรู้จักกับบทเรียนที่เขาเรียกว่า warm up warm up ก็คือเขาจะใช้เพื่อปฏิบัติก่อนที่จะเล่นเป็นเพลงจริง นักเรียนสังเกตไหมอาทิตย์สัปดาห์ก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ นักเรียนได้เป่าเป็นเพลง แต่ นะครับสำหรับป .5 กับป .6 นะครับ จะได้เป่าเป็นเพลง แต่ สิ่งที่นักเรียนขาดไปตอนนี้ก็คือเรื่องของอะไรรู้ไหม คือนักเรียนเป่าเป็นเพลงได้ก็จริง แต่สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำให้ได้ และมันก็เป็นข้อที่สำคัญที่สุดมันคือเรื่องของ 1 ในองค์ประกอบของดนตรีที่สำคัญที่สุดเลยดีกว่า นั่นก็คือจังหวะ จังหวะเนี่ยมันคืออะไร จังหวะเนี่ยมันคือความช้าเร็วของเสียงนะครับ ความช้าเร็วที่เราจะเล่น แล้วมัน มีข้อดีข้อเสียอย่างไร ถ้าเราเล่นได้ตามจังหวะเพลง เพลงเรามันจะเกิดความไพเราะมากยิ่งขึ้น นักเรียนลองสังเกตไหมอ่ะเวลาที่นักเรียนส่งคลิปมาเนี่ย หรือ ดูของเพื่อนๆก็ได้ เพื่อนๆหลายคนที่ส่งมาให้ครูนะครับ จะเห็นได้ว่าบางครั้งเนี่ยจังหวะที่เป่าไปเนี่ย เดี๋ยวช้า เดี๋ยวเร็ว พูดง่ายๆก็คือยังไม่เกิดความสม่ำเสมอนั่นเอง หมายความว่าไง ตรงไหนที่นักเรียนเนี่ย มีความแม่นยำ ตรงไหนที่นักเรียนจำได้ หรือตรงไหนที่นักเรียนเนี่ยถนัดเนี่ย นักเรียนมักที่จะเป่าให้มันทำไมเลย เร็วไปเลย แล้วตรงไหนที่มันนิ้วมันยากหน่อยติดขัด นักเรียนก็จะสโลให้มันช้าลงครูยกตัวอย่างเช่น สมมุตินักเรียนเป่า แบบนี้คือปกติแต่สมมุติว่านักเรียนไม่ถนัด
Okay.
นักเรียนเป่าโดไม่ถนัด นักเรียนกว่าจะนักเรียนจะมานั่งเรียบเรียงโดได้ อะไรประมาณนี้นักเรียนเข้าใจปะตรงไหนที่นักเรียน ชำนาญนักเรียนมักที่จะเล่นไปเร็ว ซึ่งครูถามนักเรียนนะลองเอาคำถามครูไปคิดนะครับ ถ้าเราจะเล่นเป็นวง หรือเล่นพร้อม กับเพื่อนเนี่ย พร้อมกับเพื่อนนะ นักเรียนคิดว่า นักเรียนเป่าอย่างเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้น จะเกิดอะไรบ้าง ถ้านักเรียนเดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็วเนี่ย จะเกิดอะไรบ้าง สิ่งที่จะเกิดขึ้นหนึ่งเลยนักเรียน เป่าไม่พร้อมกับเพื่อน จบไม่พร้อมกันแน่นอน อาจจะมีตรงสะดุด เพราะอะไรนักเรียนเพราะเรายังไม่มีความสม่ำเสมอในเรื่องของจังหวะแล้วทำอย่างไรมันถึงจะสม่ำเสมอ นักเรียนครับนี่คือข้อหนึ่งของการเรียนดนตรีเลยนะครับ การเรียนดนตรีเนี่ยมันไม่มีทางลัดนะลูกว่าเราจะมีทำอย่างไร เราถึงจะเก่ง เราลงทุนอะไรเราถึงจะเก่งไม่มีลูก ไม่มีทางลัด วิชาดนตรีเป็นวิชาที่เราจะเก่งต่อเมื่อเราฝึก ต่อให้เราจะมีทุกอย่างพร้อม เราก็ไม่เก่งลูกเพราะฉะนั้น มันไม่มีทางลัดสำหรับวิชาดนตรีวิชาดนตรีจะเก่งก็ต่อเมื่อเราฝึก ทีนี้ เราฝึกบ่อยๆเนี่ย เราจะสามารถนักเรียนสังเกตไหมอาทิตย์แรกๆที่นักเรียนเป่ามาเนี่ย โอ้โห ทำไมมันยากจังเลยพอเราเป่าไปเรื่อยๆครูชมหลายคนแล้วมันง่ายขึ้นง่ายขึ้น แต่ ครูก็เข้าใจนะในสถานการณ์แบบนี้ นักเรียนคงไม่ได้เป่าขลุ่ยทั้งวันเพราะนักเรียนก็ต้องเรียนวิชาอื่นนักเรียนอาจจะเรียนกับครูเนี่ยอาทิตย์ละแค่1ครั้งด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้น อันนี้นะครับนักเรียนอาจจะมาจับขลุ่ยแค่อาทิตย์ละ1วันมันเลยทำให้ความชำนาญของนักเรียนเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่ครูต้องการแต่ไม่เป็นไรนักเรียน สัปดาห์นี้นะครูมีแบบฝึกหัด warm up warm up หมายถึงครูจะเน้นในเรื่องของจังหวะแล้วทุกคนจะเป่าเป็นจังหวะได้ยังไงอะเราจะเอาอะไรเป็นตัวยึดว่ามันคือจังหวะที่ถูกต้อง ครูจะให้นักเรียน ดู คลิปแล้วเป่าตามคลิป แต่ก่อนจะดูคลิปในคลิปเนี่ย นะครับ เขาจะไม่ได้บอกโน้ตเป็นภาษาไทยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจะมีแปลให้ข้างล่าง อ่ะก่อนอื่นเลยนี่คือการบ้านสำหรับสัปดาห์นี้เลยการบ้านเลยนะ ครูถือว่าเป็นการบ้านเลยนะนักเรียนต้องไปจำ โน้ต จำนะครับวิธีจำไม่ได้จำเพลงนะจำโน้ตว่าโน้ตที่เป็นภาษาไทยเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรมันคือตัวอะไรโน้ตที่เราเรียนกันเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดแค่7ตัวนะนักเรียนจำแค่7ตัวนี้ โดเรมีฟาซอนลาแล้วก็ทีจำแค่7ตัวนี้ นะครับ จำว่าภาษาอังกฤษมันคืออะไรเพราะในแบบฝึกที่ครูกำลังจะให้นักเรียนฝึกเนี่ยเขาไม่ได้บอกเป็นภาษาไทยนักเรียน ขลุ่ยรีคอร์เดอร์เป็นเครื่องดนตรีสากลนะต่างประเทศเขาเรียนกันเพราะฉะนั้นในโน้ต ต่างๆถ้าเป็นของจริงนะครับเขาจะไม่มีภาษาไทยเลยเพราะฉะนั้นนักเรียนจำให้ดีเดี๋ยวครูจะขึ้นนักเรียนดูให้ดีนะครับ ตัวแรกตัวโด เท่ากับตัว C โดเท่ากับ C นะตัวที่2ตัวเรเนี่ย เท่ากับตัว D D dog อ่ะนะครับ ตัวที่3ตัวอะไรตัวมีนะครับ ตัวมีเท่ากับตัว E ตัว E นะครับ ต่อไปตัวที่4โดเรมีฟาตัวฟาเท่ากับตัว F ตัวฟาเท่ากับตัว F นะครับต่อไปตัวซอน ตัวซอนคือตัว G ตัว G นะครับ ต่อไปตัวลาตัวลาคือตัว A นะครับต่อไปตัว T ตัว T คือตัว B และ หมดแล้วถ้าเราจะเป็นโดสูงอีกทีไงทำยังไงสมมุติว่าเนี่ย โดสูงโดสูงมันก็คือตัว C นั่นแหละ นะครับโน้ตมันมีอยู่แค่7ตัวแต่แค่มันสูงขึ้นทีนี้ เอาใหม่นะครับ C D E F G A B นะครับ C D E F G A B แบบนี้นะครับมีทั้งหมด7ตัว นักเรียนเอานี่คือการบ้านของจริงเลยนะนักเรียนต้องไปจำถ้านักเรียนไม่จำอันนี้นะ นักเรียนจะทำไม่ได้ จริงๆนักเรียนจะ ทำแบบฝึกหัดต่อไปไม่ได้เลยนะครับ ครูทวนให้อีกครั้ง ตัว C เท่ากับตัวโด ตัว D เท่ากับตัวเร ตัว E เท่ากับตัวมีตัว F เท่ากับตัวฟา ตัว G เท่ากับตัวซอนนะครับตัว A เท่ากับตัวลาตัว B เท่ากับตัว T นักเรียนจะถามอ้าวครูทำไมมันไม่เรียง A B C D E F G เลย ง่ายดี นักเรียนจะเรียงก็ได้แต่นักเรียนจำไว้ ตัว A มันคือตัว ลานักเรียนจะเรียงก็เรียงไปดิ A ก็คือลา ลา ที เริ่มจากลาแล้วไปลงที่ลาให้ได้อะลาทีโดเรมีฟาซอนลาเนี่ยเข้าใจยัง A B C D E F G เห็นไหม A B C D E F G มันก็ได้มีครบทุกตัวที่ครูพูดตอนแรกแต่มาเริ่มที่ตัวลาแต่ในโน้ตจริงเนี่ย มาเริ่มที่ตัวอะไร ตัว C C คือตัวโด เมื่อนักเรียนได้แบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่เราจะทำต่อไป นะครับเขาเรียกว่า แบบฝึกหัด warm up นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เป็นยังไงบ้างครับพอที่จะจำกันได้ไหม อ่ะ อย่าลืมไปจำก่อนนะครับทีนี้เรามาดูสิ่งที่เราจะต้องทำกันวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องเรียนกันวันนี้เนี่ยวันนี้ครูจะไม่ได้ให้นักเรียนเป่าตามครูแล้วนะครับ นักเรียนจะต้องเป่าตาม backing track หรือว่าแบบฝึกหัด warm up ให้ถูกต้องอาจจะไม่เป็นเพลงแต่ เป็นจังหวะอย่างแน่นอนคือนักเรียนต้องเปิด เพลงอันเนี้ย นะครับแล้วเป่าตาม เปิดเพลงอันเนี้ยแล้วเป่าตามทีนี้เดี๋ยวครูจะ ให้นักเรียนดูก่อนนะครับว่าส่วนประกอบของเพลงเนี่ยหรือส่วนประกอบของวิดีโอของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างและเราทำอะไรกับวิดีโอนี้ทีนี้ขออนุญาตใส่หูฟังครูจะได้ยินเสียงพร้อมกับนักเรียน นะครับอ่ะทีนี้นะครับแบบฝึกหัดของเราเนี่ยชื่อว่า Recorder Warm Up นะครับทีนี้เรามาดูก่อน ส่วนประกอบของมันนะครับส่วนประกอบของมันมันจะมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนประกอบของมันที่นักเรียนต้องรู้เลยหลักๆดูนะครับแล้วทำความเข้าใจ มันจะมีบรรทัด5เส้น มีกุญแจซอนแล้วก็มีโน้ตเนี่ยเห็นไหมตัว G นะครับตัว G ที่นักเรียนเห็นอยู่เนี่ยคือ G ที่ คือซอน ทีนี้เรามาดู จะมีส่วนประกอบอยู่2ช่วง คือช่วงแรกคือ listen แปลว่าอะไรลูกแปลว่าฟัง ให้เราฟังแล้วก็ play ช่วงที่2ด้านขวามือนะครับด้านขวามือถ้านักเรียนมองจออยู่ขวามืออันนี้คือ play หมายถึงให้เราเล่นตรงนี้ คือเขาจะเล่นให้เราดู1ครั้ง1รอบ นะครับตามโน้ตแล้วเราก็ทำไม เล่นตามเขาแต่ต้องเล่นตามให้ตรงจังหวะนะครับเขาจะมีกลองตีให้อยู่เป็นจังหวะเดี๋ยว ครูแนะนำเทคนิคอันนี้จำจำจำและจำ จะทำให้เราทำได้ อ่ะก่อนที่เราจะเป่านะ เราต้องท่องโน้ตมันออกมาให้ได้ก่อน นะครับเดี๋ยวครูจะลองท่องให้นักเรียนดูนะครับครูจะลองท่องให้นักเรียนดูก่อน ทีนี้เรามาดู ซอนนะครับ ซอนซอนซอนโน้ตเขา น้องเขาก็ซอนซอนแล้วก็ตามเขาซอนซอนซอน ตัวอะไรนะตัวมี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  มีของเขาของเรา มี มีมี มีมีซอน มี มีซอน ไปมีมีซอน อันนี้คือลาซอนมี ลาซอนมี เนี่ยอย่างละสองเที่ยวเห็นไหมเราลาซอนมี นี่ทีลาซอน ทีลาซอน ที ลาซอน มี มีซอนลาซอนมี มีซอนลาเป่า ลาซอนมี ลาเป่า มีซอนลาซอนมีนะครับไปมี ซอนลาซอนมี เนี่ย ไม่ยากเลยนะครับ ลองไปฝึกดู อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวครูจะเป่าให้ดู นะครับครูจะเป่าให้ดูว่าเป่ายังไงนะครับก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องมีขลุ่ย recorder เดี๋ยวมาเริ่มเลยนะครับ ดูนะครับครูจะไม่ท่องเป็นโน้ตนะ ครูจะเป่าออกมาเลยนะ ของเขาของเรา มีซอน ลาซอนมีนะครับ ของเขานะครับต่อไปของเรา ไป ของเขา ต่อไปเป็นของเรา รอบสุดท้ายของเขาอะในคลิปมันผิดนะครับเป็นของเราเป่าตามจังหวะเขาไม่ได้ขึ้นตัวเพลย์ให้เรานะครับเดี๋ยวครูจะ ใส่ตัวอักษร บอกว่าที่ถูกมันคืออะไรให้ ลองไปลองฝึกดู สัปดาห์นี้นะครับคุณครูเนี่ย ไม่ให้นักเรียนส่งการบ้านนะครูจะให้นักเรียนฝึกอันนี้ ไม่ต้องส่งคลิปมานะครับนักเรียนบอกให้เลย ให้นักเรียนไปเปิดอันเนี้ยฟังแล้วนักเรียนเป่าตามให้ได้ตรงตามจังหวะ ถ้าเราทำแบบนี้ได้แล้วสัปดาห์ต่อๆไปเราจะเป่าเป็นเพลง ได้ดียิ่งขึ้น ครูมั่นใจว่าต้องเป็นแบบนั้นโอเคครับสำหรับวันนี้ การเรียนของเราเนี่ย ฝึกกับฝึกอย่างเดียวนะแล้วเจอกันอีกทีสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้คุณครู สวัสดีครับเจอกันครับ